สิบสอง ราศีนี้นะคะ มี ห้า ราศีไหนบ้างนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ห้า ราศีผู้โชคดีนะคะอ่าราศีแรกเลยนะคะ อ่าเป็นราศีเมษนะคะ และราศีที่สอง เป็นราศีมังกรนะคะ ราศีที่สามเป็นราศีพิจิกนะคะ ราศีที่สี่นะคะ เป็นราศีอะไรนะคะ มาลุ้นกันค่ะ เป็นราศีกันนะคะ ราศีที่ห้านะคะ เป็นราศีกุมภ์นะคะ มาดูราศีแรกเลยนะคะ อ่าราศีแรกเป็นราศีเมษนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับราศีเมษนะคะอ่า ราศีเมษนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นราศี มังกรนะคะ ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ราศี กันนะคะ มาค่ะเป็นราศีกุมภ์นะคะอ่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ ราศีแรกเลยนะคะ ว้าว ราศีเมษนะคะไพ่บอกว่านะคะอ่าไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยคุณจะโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงินความรักหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีความโดดเด่นนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวัง คุณกำลังจะถูกจับตามองอยู่นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่าคุณไม่ว่าจะเป็นคนรักก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่ทำงานนะคะกำลังจับตามองคุณอยู่นะคะ ให้คุณระวังด้วยหากผิดพลาดมาแล้วจะมีปัญหานะคะ มาดูราศีที่สองกันค่ะอ่าราศีที่สองนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีค่าใช้จ่ายเยอะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ จากบริวารนะคะ ลูกน้อง ลูกหลานนะคะ หรือเป็นการที่จะต้องไปท่องเที่ยวนะคะ อาจจะต้องเสียเงินกับการท่องเที่ยวนะคะ อ่าส่วนนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีที่สามนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจนำปัญหาอะไรเข้ามาให้คุณแก้อยู่ตลอดนะคะ เหนื่อยใจเสียใจทุกข์ใจนะคะ อ่ามาค่ะ ราศีนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีกันนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะคะ ดูเหมือนว่าคุณสุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ว่าไพ่บอกแล้วนะคะระวังเรื่องสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ไม่สบายได้นะคะ เจ็บป่วยได้นะคะ คุณจะต้องหันมาดูแลตัวเองได้แล้วนะคะอ่า มาค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะ เป็นราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์นะคะ เป็นช่วงที่คุณเหนื่อยใจหนักใจทุกข์ใจเศร้าใจนะคะ เจอกับปัญหาอะไรต่างๆ นานามากมายนะคะ แต่ไพ่บอกว่านะคะ คุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้เพราะความดีของคุณนะคะ ขอให้ทุกๆราศีนะคะ โชคดีนะคะ